สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะคลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือนมกราคมปี 2567 นี้นะคะเป็นพลังงานของ ช่วงปีใหม่เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสามารถรับชมได้แบบทั้ง ลัคนาและราศีนะคะมาดูพลังงานของคุณกันค่ะ พฤษภนะคะ ขึ้นไพ่หนึ่งดาบพลังงาน ธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุม พลังงานแห่ง พลังงานแห่งการ แห่งชัยชนะ นะคะขึ้นไพ่หนึ่งดาบ เนี่ยเหมือนมีความรู้สึกที่รักนะคะความรู้สึกที่มั่นคงต่อกันแล้วก็ใจเย็นในความสัมพันธ์นี้หรือว่าความรักครั้งนี้อาจจะยังต้องรอหรือยังอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องอดทนนะคะแต่ว่าเป็นความรู้สึกที่ แน่วแน่มากๆขึ้นไพ่หนึ่งดาบ เป็นพลังงานที่แบบอาจจะอยู่ไกลกันนะแล้วก็คุยกันผ่านเครื่องมือสื่อสารนะคะเป็นความรักที่ดูเปราะบาง แต่คู่ของคุณบอกเลยว่า มีความมั่นใจในความรักครั้งนี้ คุณและเขานะคะพลังงานของคุณคุณเหมือนกับ รอนะคะ รอให้สถานการณ์มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไปในทิศทางที่ดีให้มันดีกว่านี้อะไรแบบนี้นะขึ้นไพ่ The Wheel of Fortune นะคะก็มองว่า ความสัมพันธ์ตอนนี้อาจจะยังคุยกันผ่านโลกออนไลน์ผ่านเครื่องมือสื่อสารแล้วก็อยู่ห่างไกลกันนะคะเป็นช่วงเวลาที่เรียนรู้ซึ่งกันและกันไปก่อนแล้วก็รอเวลาอะไรบางอย่างประมาณนี้นะคะ ก็ยังมีความรู้สึกที่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้ มากๆด้วยเช่นกันนะคะขึ้นไพ่หนึ่งดาบเนาะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ Nine of Cups เขารักคุณนะคุณคนนี้เขารักคุณ คุณไพ่เก้าถ้วยค่ะคนที่มีเสน่ห์ คนไกลนะคะพลังงานจากคลิปนี้มองว่าน่าจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันเป็นคนที่อยู่ห่างไกลกันเขาพึงพอใจในความสัมพันธ์นี้มากนะคะแล้วเหมือนเขาอยากจะมาเจอคุณด้วยนะ จริงจังมากๆดูพลังงานของเขาแต่ละใบนะคะความรักที่เขามีให้กับคุณนะค่อนข้างที่จะแบบ เข้มข้นแล้วก็ดูร้อนแรงมากๆนะคะดูจากสีไพ่นะ ชอบคุณมากรู้สึกดีกับคุณมากนะคะตกหลุมรักนะแล้วก็เหมือนกำลังคิดหาวิธีการที่จะ มาเจอคุณนะคะหรือคิดหาวิธีการที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้อะไรแบบนี้นะคะบางท่านบางคนก็ คุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้หรือคนที่แบบ มีเรื่องของเวลาที่แตกต่างกันได้ด้วยนะคะ พลังงานนะคะชาวราศีเมษชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนขึ้นมานะ เป็นความรักที่ดู ต้องมีการรอคอย นะแต่คนคนนี้จริงจังแล้วแหละแล้วก็ เป้าหมายในความรักครั้งนี้ก็คือคุณเลยนะคะ นอกจากคุณแล้วก็คือทำงาน ประมาณอย่างนี้แล้วก็คิดแล้วแหละวางแผนนะคะ <laughs> อยากมาเจอคุณหรือตอนนี้เขากำลังเคลียร์งานเคลียร์ตัวเองจัดการอะไรหลายๆอย่างให้ลงตัวนะคะเพื่อที่จะได้มาเจอคุณอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะมามอบความรักให้กับคุณละนะการที่เขามาเจอคุณเนี่ยอาจจะเป็นการที่ บอกเป็นในๆว่าเขารักคุณนะคะมีพลังงานของการตกหลุมรักอยู่ ขอดูซิว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปคะพฤษภ สิ่งที่เขาจะทำ เขาจะไม่ย่อท้อนะคะหรือ ถอดใจกับความรักครั้งนี้อย่างแน่นอน อย่างแน่แท้นะคะเดี๋ยวเขาเปิดไฟ เพิ่มนะคะดูมืดๆหน่อย King of Swords จริงจังคุณจะรู้สึกได้ถึงพลังงานที่เขาจริงจังกับคุณคนคนนี้เป็นคนที่ ดูสุขุมนุ่มลึกนะคะพูดน้อยแต่ก็เป็นคนที่พูดตรงแล้วก็ชัดเจนนะ ขึ้นไพ่2ดาบ Nine of Swords พลังงานขึ้นไพ่2ดาบอาจจะมีเรื่องของอุปสรรคอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นสถานการณ์หรือว่าเรื่องของเวลาอะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้คุณและเขาเนี่ย อาจจะต้องรอเนาะแต่คนคนนี้เขา สิ่งที่เขาจะทำก็คือเป็นการที่ อยากจะทุ่มเทนะคะหรือเป็นการพิสูจน์ความรักที่เขามีนะเขาจะแสดงออกเขาจะพูดมากขึ้นเขาจะ ทำให้คุณรู้สึกได้อะว่าเขาสนใจคุณจริงๆแล้วเขาตั้งใจกับความรักครั้งนี้จริงๆอะไรแบบนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างรายละเอียดที่คุณจะได้รับรู้จากเขานับจากนี้ไปนั่นหมายถึงว่าเขากำลังบอกรักคุณอยู่ ประมาณนั้นเลยนะคะ Nine of Swords คนคนนี้นะคะค่อนข้างดื้อนะเวลาเขารู้สึกดีรู้สึก ว่าใครใช่สำหรับเขาเขาไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆนะคะเขาจะเดินหน้าต่ออย่างเดียวแล้วก็เป็นคนที่ทำแล้วมักจะสำเร็จนะคะขึ้นไพ่ใบนี้เนาะเป็นคนเก่งแล้วมีความสามารถว้าว ขึ้นไพ่1เหรียญนะคะพลังงานใบนี้ ขึ้นมายืนยันว่า เขาจะทำให้คุณรู้สึกได้เลยว่าคุณสำคัญกับเขามากแค่ไหนเขาอยากจริงจังกับคุณนะคะพลังงานไพ่ใบนี้นั่นหมายถึงว่าเขา อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปอีกขั้นหนึ่ง ถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้มาสักระยะหนึ่งแล้วหรือว่านานแล้วบางท่านบางคนก็คือมั่นหมายแต่งงานเลยนะคะแต่ถ้าเกิดคุณเพิ่งมาเจอกันเนี่ย คุณจะเห็นความชัดเจน ที่มันชัดเจนมากๆอะว่าเนี่ยเขาอยากจะพัฒนานะเขาจริงจังนะอะไรแบบนี้นะคะเนาะ ประมาณนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า พลังงาน หลังจากนี้นะคะความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะแนวโน้ม Page of Wands นะคะพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู9ไม้1ถ้วย เป็นความรักที่ดู เปิดเผยต่อกันมากขึ้น เปิดเผยแล้วก็คือถ้าก่อนหน้านี้คุณและเขาไม่ค่อยแสดงออก ความรู้สึกให้กันได้รับรู้เท่าไหร่นะคะต่างคนต่างนิ่งเธอนิ่งฉันก็นิ่งอะไรแบบนี้ เปิดเผยความรู้สึกมากขึ้นนะคะรู้สึกว่าหวงแหนความรักครั้งนี้มากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์ก็คือคุณและเขาไม่ปล่อยกันไปแน่นอนนะคะเป็นความรักที่ใช่เป็นความรักที่ตามหากันมานานนะคะขึ้นไพ่ Judgment กับ The World นั่นหมายถึงพลังงานของคู่แท้รักแท้นะคะที่เข้ามา ในคลิปนี้นะพลังงานขึ้นมา1ถ้วยก็คือ เขารักคุณนะแล้วเขารู้สึกว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือจักรวาลนะอยู่ที่คุณจะเรียกหรือว่าเชื่อนะก็คือจะเปิดทางให้คุณและเขาได้สมหวังในความรักครั้งนี้นะคะมีเรื่องของระยะทางระยะห่างไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดนะคะเพราะพลังงานของเก้าไม้ขึ้นมายืนยันว่าคนคนนี้จะไม่ยอมแพ้กับความรักที่มีให้คุณอย่างแน่นอนว้าวพลังงานดีมากๆเลยนะคะ ก็ดีใจด้วยนะขอให้พลังงานดีๆแบบนี้นะ เกิดขึ้นกับความรักของคุณค่ะถ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับชาวพฤษภบ้างนะ คนโสดคุณจะได้เจอคนที่ใช่นะคะถ้าคุณ เคยขอพรในเรื่องของความรัก ช่วงนี้นะคะคุณจะได้รับพรดีๆในเรื่องของความรัก คนโสดคุณจะได้เจอความรักครั้งใหม่เข้ามานะคะแค่คุณเปิดใจหรือว่าคุณเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปในสถานที่ใหม่ๆนะคะเพื่อจะได้เจอพลังงานใหม่ๆคุณก็ จะมีคนเข้ามาแล้วก็จะเป็นในลักษณะที่ สามารถพัฒนาต่อได้เป็นความรักที่ยั่งยืนได้นั่นเองนะคะ คนโสดก็จะได้เจอ ความรักนะคะผ่านการเดินทางก็ได้ผ่านเครื่องมือสื่อสารได้ด้วยนะคะ ขอดูว่าไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับพฤษภคะขึ้นไพ่สี่ถ้วย บางสิ่งบางอย่างนะคะอาจจะแบบ ทำให้คุณรู้สึกคิดมากทำเป็นสถานการณ์ที่คุณไม่ได้ดั่งใจนะคะแต่ไพ่ก็บอกอยู่แล้วคนคนนี้ถ้าเกิดเขาเคยพูดหรือเคยสัญญารับปากอะไรกับคุณไว้นะเขาจะทำตามที่พูดนะคะคนคนนี้เขาจะมาหาคุณ เขารักคุณแล้วก็จริงใจกับคุณมากๆนะคะไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นยังไงคุณอาจจะคิดมากคุณอาจจะรู้สึกว่า มันจะเป็นไปได้เหรอความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะยากคือกว่าจะสมหวังก็อาจจะต้องแบบไฟเยอะอะนะมันไม่ได้ง่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ไพ่ก็บอกนะคะว่ามันเป็นไปได้นะคะ Strength บางท่านบางคนนะคะมีความแตกต่างกันนะ แตกต่างกันมากแต่เป็นความต่างที่ลงตัวนะคะคนคนนี้เขารักคุณอย่างไร้เงื่อนไขนะคะไม่ว่าคุณจะแตกต่างกันในเรื่องของภาษาในเรื่องของวัยนะคะทุกอย่างที่แตกต่างกัน เขารักที่จะอยู่กับคุณนะคะเขาปรารถนาที่จะใช้ชีวิตอยู่เคียงข้างคุณนั่นเองนะคะว้าวขึ้นไพ่ The Empress นะคะก็ขึ้นมายืนยันอีกแล้วนะ พฤษภเขารักคุณ อย่างแน่แท้นะคะคุณคือหนึ่งเดียวคุณคือคนที่สำคัญที่สุดแล้วก็นั่งอยู่ในใจเขานะคะเพราะฉะนั้น หัวใจของเขาเนี่ยอยู่ในกำมือคุณละนะคะ <laughs> เขารักคุณอย่างแน่นอนนะรักคุณอย่างหมดใจนะคะเพราะฉะนั้นคุณอย่ากังวลนะถ้าคุณเกี่ยวข้องกับคนไกลชาวต่างชาติเนี่ยมั่นใจได้เลยนะว่าคนคนนี้จะมาแล้วเขาก็เป็นคนที่ คือเขาดูจริงจังกับคุณมากนะพลังงานไพ่ใบนี้แล้วยังไงอ่ะเขาก็จะแบบ ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆคนไกลนะคะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะ เป็นคนในเครื่องแบบหรือเป็นทหารราชการตำรวจก็ได้เป็นนักเดินทางหรือเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะคนคนนี้เขา ตั้งใจกับความรักครั้งนี้ มากๆนะคะนี่คือพลังงานที่ไพ่อยากจะ บอกคุณนะชาวพฤษภทุกท่านก็ขอให้ พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ เกิดขึ้นในความรักของคุณค่ะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะทุกการรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ